さよならは苦くて愛してるわ遠い匂いがした。例えようもないこの想いはとても怖くて、だけどとても愛しくて、私なんで泣いてるんだろう。心になって答え。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง isilindilz ด้วยนะครับ วันนี้นะมาอยู่กับ Hero Wonder นะ มันเป็นเพราะว่าอะไร โอ้โห ตกเก้าอี้กันเลยทีเดียว ของมันแรงนะ นี่นี่ตกอันนี้ ก็คือสำหรับ Wonder นะครับ ที่มาทำก็เพราะว่าคนขอเข้ามาเยอะนะครับ เพราะว่า patch ใหม่มันถูกปรับมานะครับ ว่าเอ้ย มันสรุปมันเล่นยังไง ออกของไงแล้ว ทีนี้ผมก็ไปลองมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ rune item พลังแฝงกับเกี่ยวกับ Wonder นะ แล้วก็แนะนำการออกไอเทมคร่าวๆให้ฟัง ก็สำหรับไปที่ rune ก่อนนะครับ ผมแนะนำเป็น rune เจาะร้อยสปิริตนะครับ ตรงกลางนะ โดยห้อยคีสองเม็ดนะครับ ก็คือเป็น Onslaught แปด อ่าเหล็กสองนะครับสปิริตสิบแล้วก็ Dragon สิบนะครับ หรือว่าเราจะใช้เป็น rune tank ปกติก็ได้คือ Golden สิบ Protect ห้าสปิริตห้าแล้วก็ Prowess สิบนะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าผมแนะนำเป็น rune ล่าสุดนะ อันนี้คือเป็นที่ผมไปลองมาเล่นมา ผมรู้สึกว่ามันใช้ได้แล้วมันดีนะ แล้วก็สำหรับพลังแฝงนะครับ ผมแนะนำเป็นพลังแฝงนี้เลย Devil นะครับสำหรับ Wonder patch ใหม่นะครับ ก็เป็นพลังแฝงนี้ very good นะ หรือว่าอยากใช้โล่เขียวก็ได้แล้วแต่ patch กง patch เก่า แต่ผมแนะนำเป็น Devil อ่าผมแนะนำเป็น rune เจาะร้อยนะครับ Devil แล้วนะ อันนี้ที่ผมแนะนำแต่ว่าเลือกได้ตามสถานการณ์ถ้าอยากถึกนะ โอเค แล้วก็มาต่อกันที่ไอเทมนะครับสำหรับ Wonder นะเซตไอเทมที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ในวันนี้ก็คือเซตไอเทมประมาณนี้นะครับ โดยที่จริงๆอ่ะมันคล้ายเดิมถูกไหมแต่ว่าอย่าลืมนะเราเปลี่ยนการใช้ rune เปลี่ยนการใช้พลังแฝงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราอาจจะมองเฮ้ย Wonder roam จริงๆมันก็ออกคล้ายๆแบบนี้หรือเปล่าอ่าถูกไหมแค่แบบอาจจะแต่ก่อนผมอาจจะแนะนำเป็นอย่างนี้ หรือว่าตัดเลือดหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆมันมันค่อนข้างเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วจะใช้ Omni Arm ก็ได้ ซึ่งตรงเนี้ยผมอยากจะให้ทุกคนเลือกเอานะครับ ระหว่าง Omni Arm กับ Frost Frost Cape เนี่ยก็คือ Omni Arm คือแรงกว่า แต่ Frost Cape ก็คือถึกกว่าแล้วก็ได้เกาะนะครับ ได้ลด cooldown แบบเรื่อยๆด้วย มันจะได้เรื่อยๆแบบปาตอดป่วนไล่ไล่ศัตรูง่ายอ่ะแต่ Omni Arm คือแทงเดียวจบแรง เก่งเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็วิธีการออก Wonder ก็อาจจะมีอีกชิ้นหนึ่งที่วิธีออกได้นะครับ อย่างเจอตัวที่เราอยากตัดเลือดให้เพื่อนจริงแล้วก็ออกแบบนี้แทนก็ได้นะครับ เอา Omni Arm Frost Cape ออกไปนะ เป็นอย่างนี้แทน หรือว่าถ้าเราแบบเฮ้ย ไม่พอใจ เราออกเป็นดาบแดงอย่างนี้เลยก็ได้ อ่า พูดผิดนะ อ่า ออกผิด นี่ ออกเป็นอย่างนี้นะครับ Omni Arm แล้วเรารวยจริงๆอ่ะ ไม่ออกทอยแล้ว แรงไปเลยก็ดาบแดงนะครับ ก็คือเละ ก็จะเป็นวันเดอร์เหมือนพวกวันเดอร์ป่า วันเดอร์ที่มันแทงเวอร์เวอร์ damage จัดๆ ก็ออกได้นะ แต่วันนี้วันนี้ที่ผมวางแผนจะมาเล่นให้ก็อาจจะเป็นเซตประมาณนี้ แต่เลือกระหว่าง Omni Arm กับ Frost Cape ที่จะมาเล่นให้ดู แต่ถ้าในเกม snowball จริงๆ รวยมาก ผมอาจจะออกดาบแดงแล้วก็เล่นให้ดูนะ ทีเนี้ยคนที่ดูคลิปนี้ไปจริงๆ ผมอยากจะให้ลองเอาที่ผมพูดเนี่ยไปลองเล่นกันดู ลองใช้กันดูว่าชอบแบบไหนลอง แล้วลองดูว่าในสถานการณ์แบบไหนเราควรออกแบบไหน ถ้าเราทำได้นะครับ มันก็ทำให้เราเล่นวันเดอร์ได้หลากหลายมากขึ้น รับมือกับหลายๆตัวได้มากขึ้น พูดงี้แล้วกัน แบบว่าเจอโรไลออนก็เล่นได้ อ้อยก็เล่นได้ เจอตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้น ก็ยังพอเล่นไหวอะไรอย่างนี้ โอเค ไว้ไปเจอในเกมครับผม ลุยโอเคครับทุกคนเราก็มาอยู่ในเกมกับ Wonder แล้วนะครับ โดยที่ผมก็ลืมพูดไปถึงหลายๆเรื่องเหมือนกันนะว่าเออทำไม Wonder มันถึงไม่ได้ออกของเหมือนเดิม rune เหมือนเดิมพลังแฝงเหมือนเดิมนะครับ มันก็เป็นเพราะว่า
My strength knows no bounds.
มันเป็นเพราะว่าเออนะครับมันเป็นเพราะว่าอาวันเดอร์ถูกปรับมานะครับ ให้ต้องใช้ เอ ดี ในการคำนวณของพวก ulti เงี้ย เวลาเรา ulti เราจะได้เกาะเยอะก็ขึ้นก็ต่อเมื่อพลังโจมตีเราเยอะนะ
Hera, grant me strength.
แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบเก่าใช่ไหม มันใช้เป็น Max เอช พี ยิ่ง Max เอช พี เราเยอะเท่าไหร่อะเรา ulti โล่ก็คือแบบหนาปักนะ ประมาณนี้ ผมก็เลยแนะนำเป็นเซตนี้แทนโอ้โห แห้ง เฮือ ตายไปก่อนหนึ่งตัว เมื่อกี้นึกอยู่ว่าจะพูดอะไรแล้วมาช่วยเพื่อนไม่ทันนะ ก็อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ skill หนึ่งของ Wonder นะครับ skill หนึ่ง Wonder เนี่ย เราจะแทงแรงไม่เท่าแต่ก่อน ถ้าเราไม่ได้เล่น เอ ดี นะครับ โอ้ ชิบหายแล้วทีมงาน ไม่เป็นไรนะครับ ถึงเราจะตายเราก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อน ลิโป้ตายเราก็ช่วยเขาฟาร์มไปเลยนะ ฟาร์มรอไป
Knows no bounds.
กลัวเขาเสียเวลานะ เอามาให้ก่อนตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรหรอก ป่าใจดีแบ่งปันกัน ดีดีดีเพื่อน โอ้โห เดี๋ยวปาโลแล้วไปรัด โอเค ต้นเกมพลาดก็ save ไปก่อนนะ ไปบวกตรงกลางพลาดนะ ตัวของมวยก็ต้นเกมก็จะเก่ง ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ถ้าเราไปพลาดให้เขานะ เขาไล่ต่อยโหดแก้เกมกันหน่อย นี่เงินตามเกือบพันนะครับ ผมอยากบอกเลยว่า อันนี้คือเงินตามเยอะมาก นี่เงินตามน่าจะประมาณพันห้า ถ้าเสียมังกรอีกนะ แต่ถ้าโดนไบโอลานี่หานะเพื่อน ระวัง สวย ก็ฟาร์มไปก่อน
No match for an Amazon.
ตีฮิปเฉยจะตีคน โดนกบรวบปะเปล่า วันนี้ผมว่ามาไปนะไปเล่นโทน โอ้ยทีมมันดุจังเลย สวย เพื่อนเราสวนได้ ตายนะครับ คุ้มอยู่นะ สองแลกสอง ทั้งทั้งที่เราตามอยู่ สองแลกสามแล้ว มวยขึ้นไปปิดบน ก็ไม่น่าฆ่าเพื่อนเราได้มั้งนี่ จากเราตามเยอะๆ เห็นไหมครับ เงินเท่าละ เราก็เรื่อยๆไปก่อนนะครับ วันเดอร์เป็นตัวที่ผมจะบอกวันเดอร์เป็นหนึ่งตัวที่แบบ ไม่ค่อยแพ้ใครเท่าไหร่นะ อย่างน้อยมันแพ้แหละ บางตัว แต่มันก็พอมีของมันก็เก่งอ่ะ อืม เจอโรเลออนจริงมันก็เหนื่อยนะ เจอตูเลนก็เหนื่อย แต่พอมันมีของ มันแรงมากๆ หรือมันถึกมากๆ มันก็ยังเป็นตัวที่น่ารำคาญอยู่ดีนะ เพราะว่าพวกอันตรงอันติมันมีประโยชน์นะ ตัวมันอะ อันติดึง ดึงจริงๆ สกิลดึงวันเดอร์นี่ถือว่าสำหรับผมถือว่าโกงนะ เพราะว่าแบบ cooldown ไวแล้วก็ดึงกลับมาไกลมากอะไรเงี้ย บางทีมันศัตรูโดนแล้วมันแห้งไงโอ้โห ไม่มี flicker ล้างก็อยู่นี่ สวยครับ ตอนเกมเราศูนย์สองแล้ว เราต้องอดทนไว้ อุ้ย สวย พอเล่นไปพูดไปแล้ว <laughs> เหมือนจะฮาๆหน่อยนะ ก็หวังว่าทุกคนจะให้อภัยกันนะครับ เดี๋ยวพูดน้อยลงแล้วนะ ทุกคนวัยรุ่น จะได้ไม่แจกเอ้า ดึงไม่กลับมาเห็นไหม ตลกไหมทุกคน เห็นมันครึ่งหลอดไหมแสงมันจะขึ้นหัวทำไม ถ้ายังไม่เด้งกลับมาเพื่อน
An enemy has been defeated. Double kill. You have defeated an enemy.
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
เอาก้อนเล็กก่อนนะได้เลือดได้เงินรวยจัด
Your team has destroyed a tower.
Hera, grant me strength.
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
Suffering Sappho.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ยิ่งตอนนี้ผมจะขึ้นฟอร์เขียบนะครับทุกคนเพราะเจอกบนะกบมันจะแพ้ตัวที่แบบพะโลได้อะไรเงี้ยน่ารำคาญ
Onslaught. Shut down. Ultimate. Ultimate.
ถ้าเราได้ฟอร์สเก็บตอนนี้ก็จะสบายนะครับ รวมถึงทอยด้วย เพราะว่าตอนนี้เราจริงๆเราเร่งขึ้นรัดทอยได้นะ เพราะเราเจอทั้งกบมวยล็อกซี่นะ แต่ว่าผมจะออกเป็นเซตที่เรียงให้เลยว่าผมจะบอกว่าบางครั้งออกออกรัดขึ้นมาก็คุ้ม แต่ว่าผมมองว่าเอ้ยตอนเนี้ยผมมองว่าถ้าผมมีอันติมากับเพื่อนก็คงยังไม่ตายนะ ก็เลยยังไม่ขึ้นการเวท เพราะผมคิดว่าไม่โดนหนักขนาดนั้นมันก็โดนเวทเยอะแหละ แต่คิดว่าตัวเราอ่ะไม่น่าไม่น่าไม่น่าแห้งเพราะว่าเวท อ่า พูดอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราแห้งเพราะว่าเวทก็ออกออกกันเวทไว้ก็ดีกว่านะ แบบพวกแบบเวลาเดินผ่านหน้าตูเลนแล้วแบบเราโดนช็อตครึ่งหลอดอะไรอย่างเงี้ย เออ ออกก็คุ้มกว่านะครับ ไม่งั้นเราจะเล่นไม่ได้นะ เล่นเท่าที่เล่นได้นะครับ ช่วยลิโป้ได้แค่นั้นเพราะโดนจับ การปล่อยเด็กเดี๋ยวนี้ก็ปล่อยเด็กกันแบบนี้แล้วนะครับทุกคนเกรียน ปล่อยเด็กในป้อม ผมบอกให้เลยโหดมาก เหมือนได้ป้อมฟรีนะครับอะไรอย่างงี้ ยังไม่มีนี่ก็ ปล่อยไป
Hera, grant me strength.
ยิงพุ่งท่ายนะ แต่ผมน่าจะพลาด สวย
An enemy has been defeated.
นี่นะเวลาเจอกบ <laughs> เล่นง่ายนะครับ จับยังไงกลัว จับแล้วฮานะ จุ๊บ เรามีพัดขีบใหม่ ผมโดนจับนะ ก็ต้องออกก่อน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
วันเดอร์นี่เป็นตัวที่เล่นง่ายมากนะ ผมจะบอกทุกคนว่ากด auto เนี่ย มันก็เนี่ยกดแทงแทง auto ก็คือเก่งแล้วนะ
My strength
<laughs> จะสอง auto ได้ ก็ได้นะแต่ก็ดูสถานการณ์ด้วยว่ามันไอ้นี่หรือเปล่า
knows no bounds.
Enemy has been defeated.
เฮ้ยเขาเคลียร์ creep หมดแฮะ
Double kill.
ต้องออกก่อน หลังจากตายศูนย์สองตอนแรกนะ เรากลับมาได้นะ เพราะวันเดอร์เป็นตัวที่แจกขนาดไหนก็ยังพอไหวนะ สามทางแล้ว โอ้โห ไม่ต้องมีผมแล้วครับ เพื่อนๆ ผมบอกเลย เพื่อนเราเล่นกันได้ละ สี่ต่อห้าก็มาดิครับ ดิโป้บอก โอ้โหดิ ราคายังไงอะนะคอได้คีมสามตัวนั้นนะ เห็นแล้วมั้ง
An enemy has been defeated.
My strength knows no bounds.
ดูดิ ค่านาคอหนึ่งหนึ่งยังได้เลยนะ แรงจัด ไข่วะเนี่ย หวานฟิตฟัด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 โอเค วันนี้ก็มาเล่นวันเดอร์นะ ให้ดูคร่าวๆจริงๆก็ตานี้ <laughs> อาจจะแอบฮาๆเล็กน้อย แต่ก็เป็นแรงที่แบบอยู่ช่วงร้อยดาวนะ มันก็ไม่ได้เจอแบบง่ายอะไรขนาดนั้น รวมถึง พลาดไปช่วงต้นเกมด้วยก็เลยอาจจะเหนื่อยๆหน่อย แต่หลักๆคืออยากจะมาแนะนำ rune item พลังแฝงให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็หวังว่าจะชอบกันใครที่ถูกใจอยากให้ผมทำตัวไหนก็ลองแนะนำมาได้นะครับ รวมถึงใครที่ชอบคลิปนี้ ที่ผมทำมาให้ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รวมถึงฝากเชียร์ด้วยนะ พวกผมใกล้แข่งแล้วนะครับ ผมก็เริ่มแข่งวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะ วันที่สอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด จะเป็นกรุ๊ป A ก่อน ผมอยู่กรุ๊ป B มั้ง เออ กรุ๊ป B กรุ๊ปสอง ก็จะแข่งขั้นกันนะ A B A B อย่างเงี้ย ก็ฝากเชียร์ทีมบาเลนเซียด้วยนะครับ ไว้เจอกัน เดี๋ยวผมเปิด rune item พลัง เอ้ย ไม่ใช่ rune item พลังแฝงนี่ ไอดีให้หน่อย อ่า นี่นะครับ ก็คือที่เกิดขึ้นในเกมไป ชุบชุบ ชุบชับ ชุบชับ เจอกัน